สวัสดีครับพบกับรายการ
เออ
Master Cast Gaming ครับเย้วันนี้ก็มาอยู่กับในเกม PB กับพี่แตงนะครับเย้แต่มาเดี๋ยวผมกับคุณ blackrockTV เออ เดี๋ยวผมบอสไวอัลเลอร์นะครับโอเคไปครับในโหมด snipe นะครับ อันนี้สมัครใหม่มาเล่นด้วยเลยนะเล่น
เอาเฮ้ย
snipe ไม่เป็นจริงๆยอมรับเล่นเป็นแต่กลเบาอ่ะ
ไม่บุกแค่ครับอ๋อตกลงครับไม่บุกซุ่มฮะ
บุกดิบุก บุกดิบุกบุกเอ๊ะลืมได้แต่ก็บุกได้นะคุณเล่นในโน้ตบุ๊กด้วยไม่ค่อยถนัด
ไม่บุกฮะ มาข้างบนฮะไม่บุกนะฮะขึ้นบันไดมาฮะไม่บุก
ไม่เต็มจอคีย์บอร์ดดังนะครับ บุกได้ครับบุกครับบุกครับบุก โอ้โหไม่ได้เปิดระเบิดไปด้วย
ไม่บุกฮะ
ไม่เต็มจอเสื้อโน้ตบุ๊กอะมันเล่นยากเลยฮะ
โอ้
เย้ย เย้ยเฮ้ยเป็นหมดไอ้สัสเอ้ย
เอ้าแม็กหมด
โอ้โหมีเลยเหรอมีเลยเหรอ
อุ้ย เออ
มีเลยเหรอ เดี๋ยวเล่นคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กดีกว่าง่ายเยอะเลย เดี๋ยวไม่มีเสียงดัง
แล้วให้ปูเอ้ยไม่ปูให้ซุ่มยิงดีกว่าอันนี้เวียนหัว
ได้หมดครับได้หมดครับได้หมดอุ้ยยูมาแล้วได้ตามตัวแล้ว
ตกใจ
ไอ้แม่ย้อย เล่นยากว่ะ มันไม่เต็มจอต้องเป็นคอมนะต้องเป็นคอม PC ถึงจะเล่นโคตรง่าย
ชัดแจ๋วเลยอ่ะพอปรับ ค่า วิดีโออ่ะ
โอ้โหเสียงที่แรงกระตุกมากเลยค่ะค่ะ
ภาพจำ
นะครับลุยครับลุยครับ
จะอะอะอะจะอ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 ะ
ไม่ย้อยไปหรอก
เออตกบันไดตายนะ
ไอ้เหี้ย อะไรวะนี่ครับนี่ครับ อะไรครับมาครับทำไม่บักทำไม่บักนะครับโอ้โหตัวล็อก เปิดหมอกด้วยเนี่ย อุ้ยโดน แม่ย้อยมาแล้วมาแล้วไปแล้วถอยก่อนถอยก่อนโอ้ยไม่เต็มตอนยากเลย ไอ้เหี้ยหลับครับ
เออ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 
มันไม่เต็มจอไอ้เนี่ยอยากเล่นคอมพีซีมากเลยเนี่ยถ้าจะเล่นคอมพีซีได้ยิ่งดีเลย ยากไหมอะ โอ้โหระเบิดไม่ด้วยนะ โอ้คีย์บอร์ดมากเลยตอนนี้ ใจเย็นครับคุณแดงแป๊บนึงครับใจเย็นครับใจเย็นเดี๋ยวผมเปลี่ยนคีย์บอร์ดก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงขอเวลาแป๊บนึง
นะฮะ จัดไปยังไงเสีย
ใจเย็นครับท่านใจเย็นครับท่านผมขอเปลี่ยนคีย์บอร์ดกันนะครับ มันจะได้ เอาไปต่อเลยต่อคอมเลยไหมเนี่ย แป๊บนึงนะเอาโน้ตบุ๊กคอมติดดีไหม ติดดิ ไอ้เหี้ยแล้วกูไปเก็บคอม PC กูเฉยเลย โอ้โหครับโอ้โหยืนแป๊บเพียงบนเลยนะครับเดี๋ยว
เ
อ๋อได้นะครับโอเค เอาหัวแตกได้ไงวะน่ะ
เออชัว
ไม่ชอบเลยนะครับ
เออไปซุ่มไม่บุกเลยไปซุ่มยิงกันสักตา
ได้ซุ่มยิงก็ได้ครับเดี๋ยวเพิ่งยิงผมนะครับเราผมขอวิ่งกลับไปบ้านก่อน
ข้างบนนะฮะ
ได้ครับผมที่ไหนก็ได้ครับ กลับได้ข้างบนนะครับ ใจเย็นนะเจ๊ อยากทำอะไรก็ทำ
รูไหนฮะรูไหนฮะ
รู้ไหนก็ไม่ต้องถามได้ไงครับผมซุ่มยิงไม่ใช่เหรอครับ
คุณก็ไม่เห็นดิครับ ถ้าคุณไปรูอื่น
ไม่รู้นะมึง
คันหู
หนังมัน หอกยังไม่ได้อะเอื้อ อยากไปเล่นคอมพีซีแล้วโน้ตบุ๊กขยับเมาส์ได้อย่างไร มาจบแมนดีเล่นกลจบแมนดีเล่นกลพอแล้วทนายเล่นไม่เป็น
โว้เฮ้ย
อะไร
ออกมาแล้วเหรอ จู
กระสุนชี้ชะตาไม่ตายอีเหี้ยหลับเลย ต้องไปเล่นเกมนั้นเนี่ยเอ้ยต้องเล่นให้หมดโกนแม่ง ทนายเล่นไม่สู้เลย
ก็เหลือ14นะยิงไม่ตายก็เลิกเล่นเกมทุกเกมได้แล้วนะ
ยืนนิ่งๆเลยนะครับ
เออเก่งนะเก่ง ยิงตาย
เป็นบอกว่าเล่นไม่เป็น อันนี้คือเล่นไม่เป็นจริงๆใช่ไหมยิงตายดูสี่แบบสี่ใช่ไหม นายเล่นกลเล่นกลต้องเล่นกลเล่นแบบนายไม่เป็น
อะไรเล่นมีดไหมล่ะ
เอาไหมล่ะฮะมาวิ่งมากลางมากลางมากลางมา มีดยังพอไปนะแม่ย้อย
เล่นมีดไม่เป็น
โอ้โหครับ 14นะครับโดนเจียนทีหลับเลยนะครับ
บอกไว้ก่อน เออ
เอ้าคุณ ทำไม
<laughs> บอกแล้วเล่นมีดไม่เป็นนะ
มาขี้ขวาขี้ขวามาไปขี้ขวามาขี้ขวาไม่ต้องขี้ซ้ายมาขี้ขวา
เอาอะคลิกได้ทั้งหมดเลยฮะ
ได้ครับแล้วแต่คุณนะครับ ไอ้เหี้ยหลับ มาเมื่อกี้เหลือ7 เอ้ย12 4หรือเปล่าวะไม่รู้
14
มาครับมาครับมานี่กลับมาตรงกลางเลยนะครับ มาสิครับ ทำไมได้เดี๋ยวเปิดหมอกเปิดหมอกเปิดหมอกมั่งนะครับเดี๋ยววิ่งเข้ามาอันติใส่นะครับ
เฮ้ยโดนใบ skill อะโดนใบ skill เฮ้ยโดนใบ skill หายตัวบินวอล์ก จั่ว
เอ้าเห็นไหมแทงโดนนะเอออะไรวะ เขาคือนารูโตะอ่ะ มีใครคาคีครับ มาสิแจ้ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่ง โจ๊ะไปโอ้โหถือสไนด์ด้วยนะครับ น่ากลัวมาก
อ๋อ
คนเคยเล่นแต่ก่อนเคยเล่น PB เล่นสไนด์เป็นตะกนเป็นตะกน กลเบานะคุณ เฮ้ย อ่ะนั่ง เฮ้ยสกาย ปิงโป๊ะวิ โจ๊ะ
เอ้า
ตาย MCG MCG นะครับ เฮ้ยโอ
เราตก้ใจเราตกใจ
ไอ้เหี้ยเสียวเลยมึง มาแล้วครับมาแล้วครับวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วเฮ้ยหยุดก่อน
ถึงโป๊ะ
หัวแตก หัวแตก เดี๋ยวเล่นต่ออีกแมตช์นึงครับต่อแมตช์นึงจะเอาเป็นแบบกลนะครับ
ผมชื่อเอกชื่อ
โจ๊ะเข้าไปเอาโจ๊ะเข้าให้อะไรอะทำอะไรอะเฮ้ยโจ๊ะเข้าให้
เหลือสี่ เราไปนอนเออหัวหายเอาไปดูแล้วนน
อะไรวะโอ้ยตกเจ็บเลยมึงอ๋อหัวเสียบดินนะครับ
เอาหายไปแล้ว อุ้ยตกใจ
เอ้ยมึงเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาอย่าจะตายแล้ว ควันหมดไปแล้ว เดี๋ยวดีกว่า โอ้ยมันนี่มาแล้วเนี่ยปุ๊บโจ๊ะเข้าไป อะไรอะทาตรงซ่า ทาตรงซ่านะครับท่าน3 ขีดกับ1 ขีดเอ้ยกับ1 กะโหลกนะครับ ไปแล้วนะไปแล้ว นะครับไปแล้วครับตีเลยชิบตีถึงกระตกใจเลยเหรอเนี่ยใช้มีดใช้มีดใช้มีด โอเค
<laughs>
เอสกาย นายของโอเคโจ๊ะเข้าไปที่หัวนะครับ โจ๊ะเข้าไปที่หัวนะครับท่าน
บักทะลุ
โจ๊ะแม่ง โจ๊ะไม่โดนเลย เอ้ยจ้วเข้าไป
อุ้ย
โจ๊ะเข้าไป อะไรอะฮอตคิลเลอร์อะไรของมึงวะ16ไอ้11 16นะครับ อุ้ยเหี้ยสไนเลยเหรอ
ตกใจ
เฮ้ยสกาย มาสไนมาสไนมาเล่นสไนเดียวมา เปิดหมวดสไนมา
ส้มใช่
โอ้โหมายิงกันอย่างนี้ซะงั้น
ส้มใช่
ซุ่มแล้วแต่ครับบุกก็ได้ซุ่มไม่ได้มีกับสไนเอามาปนๆกันนะครับเกิดเป็นสไน
ส้ม จะเป็นเกียร์ที่ฆ่า
snipe snipe นะครับ knife ก็แปลว่ามีด สักไง สักไงเฮ้ยเฮียมี สักไง สักไง สักไงไอ้เหี้ยกระสุนหมด เฮ้ยสักไงไอ้เหี้ย
เอากระสุน
อ่ะเหี้ยเอ้ยเต็มเต็มเลย ฟันแม่ง
โอ้เล่นตะไนใช่ไหม
เอาผมบอกแล้ว snipe snipe knife คือ knife แปลว่ามีดนะครับ snipe นะครับ snipe กับมีดนะครับ นั่นไงเล็งอยู่หน้าตาเลย ที่ตายเถอะโรบินไม่ทำไรอ่ะ เฮ้ยโอ้ตายเฉยเลย
ชื่อเลย10
ยิงไม่ตายเฉยเลยอ่ะ ยอดยอดจบแมตช์พอดีชนะด้วยนะครับเป็นสกอร์ที่ดีมากนะครับ
แอกตายครับ
เอาตาย นายเขียบต่อยแมตช์หนึ่งเลยแล้วกันนะมากลมากล
สร้างห้องใหม่ฮะถ้าเป็นกล
ครับผมเดี๋ยวผมตัดคลิปก่อนแล้วกันนะครับ ก็กลับมานะครับก็มาเล่นแมตช์กลกันนะครับไป let's go
Let's go in now ชื่อผี
บ่นอะไรวะ สอดสร้อย อ๋อเย่ไป
ไปข้างบนนะเจอกันข้างบน
โอ้โหทำไมต้องงัดแพ้ด้วยอ่ะโอ้โหงัดแพ้อีกนะ
หอหมุดนะเฮ้ยมีชั้นบนอยู่
ก็แทนกระจกไงแจ
ออกมายัง
ออกมาแล้ว
เฮ้ยนนท์ได้ตัวผู้หญิงมาจากไหนอ่ะ
อ่ะก็ซื้อไงแก อุ้ยเหี้ยยิงประตูมึง
อ๋อ
เอ้า
ซื้อเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้เด็ไม่ได้นับเก็บไม่ได้อีกลืมไป แต่ไม่เก็บตังค์นะครับ
เลือด เท่าไหร่
เลือดก็100ธรรมดาตอนนี้เหลือ ไม่บอกหรอกบอกก็รู้ดิ
เหลือ100เท่าเดิม
ลดอยู่ลดอยู่
เฉียด
เฮียมาได้ไงวะ เอ้ไม่ย้อยตกใจหมดเลยอ่ะมา
<laughs>
โอ้ยากนะครับไม่เป็นไรนะครับ เรามีพลาดกันได้นะครับมึงยิงกระจกกูทิ้งแล้วกูจะวิ่งไปยังไง
วิ่งเหล็กไงฮะ
ดู แกล้งน้องได้ลงคอนะเจ๊ กดตัวให้เลยก็ได้เนี่ย
มาได้ไงวะ
ล้างแค้นจริงครับ ได้แล้ว
คนไม่เป็นนะ อ่า
โอ้ไม่เล่นบนแล้วเล่นที่อื่นดีกว่าครับเราไม่อยากไม่อยู่บนนะครับอยู่บนแล้วเราก็แพ้นะครับเพราะว่าเรา
เดี๋ยวไม่ได้แข่งเลย
วิ่งเราต้องวิ่งทีตีซะตีจะตายนะครับ ไม่อยู่บนแล้วนะครับผมไปที่อื่นแล้วนะครับ
อะไรอ่ะไปไหนไปบนดิ
หมาเปล่าอยู่แต่บนก็ตายพอดี ผมดูได้ไหมอยู่ข้างบนอ่ะ
อุ้ยตกเกือบตาย
ต่อนะครับเมื่อกี้ แม่บ้านเอาไอติมมาให้นะครับ ได้คิวที่แจกจริงๆ อุ้ยเหี้ยตรงนั้นเลยมึงโอ้เอาไปแดกก่อนไป
โว้
เกือบตาย ไอ้เหี้ยกระสุนหมด โอ้โห
ไอ้กดไม่เป็นนะ
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วมึง แต่ก่อนเขาตอนยศเพชรอ่ะเขาเล่นคลิปกันนะแก ยศเพชรปืนพังหมดเลยอ่ะแบบไม่เหลือสักปืนให้เล่นอ่ะ ถ้าเหลือเล่นคงเอายศเพชรมา เห็นไหมเห็นไหมไม่วะไม่รู้ไง อ้าวหัวแตกด้วย
ไอ้ช็อตเฉยเลย ไอ้คนไม่เป็นนะ
โอ้โหผมก็เล่นอะไรไม่เป็นเหมือนกันนะคุณ โอ้นัดเดียววัวร่วง เลือดเหลือเท่าไหร่พี่แตงเลยเมื่อกี้ พี่แตง
อะไรฮะ
เหลือหนึ่ง ไอ้กะไหนโผล่มาได้ถือสไนน่ะโผล่มาได้
โผล่มาแล้ว
อ้าวหัวแตกโอเคครับภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ
headshot โปล็อกหัว
โอ้โหล็อกคุยเลยนะโอ้อะไรวะ ตกไม่ย้อย
ตายไหม
เราถูกไม่ตายดิ วัดไวอารมณ์ซะเปล่า ไอ้เหี้ยตรงนี้เลยมึงตรงนี้มึงโอ้โหมีไอ้สัสโอ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยพกมึง กูแตก อะไรครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับส่วนที่เล่นสนามเมื่อกี้ก็พยายามเล็งหัว ก็โดนจนได้นะครับ อ้าวตายเฉยเลย เราไม่ชอบเล่นสนามนะมันไม่ได้ดี มันไม่สะใจนะครับเล่นสนาม ไอ้เหี้ยมามึง มันเตี่ยเลยเนี่ยโอ้โหหลับไปเลยเอิร์ดตุ้มอ้าวเฮ้ย โอ้ปวดว่ารับไปอ่ะ ไม่เป็นไรแก้มือได้ เอามือจะปืนเราใช้ปืนเริ่มต้นนะครับ เก็บซื้อ M4 ดีกว่าดีอยู่แล้วมึง ไม่เก็บซื้อ1,500ดีกว่า 60,000เองเหลือมีเงินไป30,000เหลือ20,000กว่าแล้ว อยู่ไหนแก ไอ้เหี้ยอยู่นี่ใช่ไหม ไอ้เหี้ยเรา พูดอะไรอ่ะพี่แตง
อุ้ยตาย
อ้าวไอ้สัส
7
ก็ฉลาด เวลาผมเล่นต้องซุ่มนั่นนะครับไม่ซุ่มสู้เขาไม่ได้ นิ่งดีไอ้ปืนนี้ ตอนนี้ก็ต้องสอดออกนะครับเมื่อเจอระยะประชิดอย่างนั้นไม่สอดไม่ได้แล้วครับ มาแล้วไอ้สัตว์มาแล้วมึง
โอ้ตรงหน้าเลยตีลังกา 10 ตลบลงไปนอนกับพื้น
เอ้าขี้แตก นั่นเลยกู เราต้องเป็นจานขนมไว้นะครับ
ปิวเลย
เย็ด เล่นขนาดไม่เป็นบอกแล้วเป็นตะกุน
กดไม่เป็น เป็นสไนลูกซองหมัด เล่นหมัดก็ต่อไป
ลูกซองไหมล่ะคุณ
ลูกซองเล่นไม่เป็น อัปเดตตุลา
ไอ้เหี้ย อะไรเราโอ้โหกระสุนกูจะหมดแล้วมึง ทั้งหมดนี้คือใช้มีดเลยนะครับ ไปด้วย หัวแตก
ไม่หมดด้วยกระสุนมันไม่หมด
ทั้งหมดก็สวยไง มีเป่าอะไรร่วงเลย นั่งไว้แล้วเป้ามันจะนิ่งนะครับ นั่นนะเป้ามันจะนิ่ง ระยะไกลแม่งวิ่งงานนึง เราก็ยิงโดนอยู่ดีนะครับ โอกาสที่เราจะยิงโดนเขาก็มีเยอะกว่า เขายิงโดนเรา ไอ้เหี้ยติดชั้นหนังสือ
ใช่
ทำไมหอสมุดต้องมีชั้นหนังสือวะ
ก็มันเป็นหอสมุดอะ
เออนั่นดิ นี่ทำเพื่อตีเนาะ หอสมุดไม่เป็นหอแล้วก็มีแต่สมุดอะ
เฮดช็อตเลย
ทำไมต้อง หอสมุดแม่งต้องมีชั้นหนังสืออะ เป็นแค่หอแล้วก็มีสมุดเฉยๆบอกว่า หอชั้นสมุดยังเพราะว่าเนี่ยเหยียบมาแล้ว โอ้โหจ้าครับ ขอติดต่อ
เฮ้ยไม่ใช่ไมค์ครับนี่หว่าโอ้โห
ทำไม
กดนั่งแล้วไปยืนมุมๆนึกว่าจะไม่ตก ตาย
ถ้าเกิดแม่งเป็นไมค์ครับถ้าเกิดแม่งเป็นไมค์ครับนี่วางเบนล็อกกันไว้เลยมั้ง วาง TNT เพื่อแม็ก ตายหงแล้วอุ้ยลืมไปไอติมมาเหี้ย ยังไม่ได้แดกอีกจะไม่ละลายนี่ดู อยู่ไหนแกคุณ
ออกเกมมาแล้ว
ถุย นอนอยู่บนนั้นไง ไอ้เหี้ยเอ้า
เฮ้ย ตกตายเลย
อะไรอ่ะ ทำไมคุณต้องฆ่าที่มันฆ่าตัวตายเมียทิ้งไอ้แฟนทิ้ง อ่ะมาแตะเลย
ยังสายอ่ะปืนเนี่ย
วิ่งแบบไม่ต้องขยับเมาส์นะครับโหดนะครับ แล้วต้องมาตรงนี้จะยิงแต่ละทีวิ่งไปจุดนู้น เหยียดขยับเมาส์ก่อน
โอล็อกเป้าชัวร์เนี่ย
โอ้โหคุณ
มันกดไว้ก่อน
ขู่ไว้ก่อนนะ ขู่ลงครัวเลยเขายังไม่ได้ออกมาเลย
แป๊บนึงนะ
จ้ะ สงสารไอติมไอติมจะละลายแล้วเอาไงดีวะ รีบๆจบเถอะโอเคจบแล้วละแดกไอติมแล้วกู
Red team win.
อีไอติมกูเย้
ต่อเปล่า ต่อเปล่า
อะไรนะ
ต่อเปล่า
ต่อเด้ หยุดคลิปแค่นี้ไหมล่ะ งั้นเดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวไปต่อหมวดลูกซองมั้ง จำเรียนได้ไหมครับเรียนสวัสดีครับ